ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคน จากคลิปนะครับหลายๆคลิปที่ลงไปให้นะ ก็เราจะมาจับสามตัวบนนะครับ เยอะพอสมควรนะครับ เยอะพอสมควร ทั้งหมดมันเป็น หนึ่งสองสามสี่ห้าหก หนึ่งสองสามสี่สี่หกยี่สิบสี่ชุดนะครับ ยี่สิบสี่ชุด จะมาตัวไหนจะมาคู่ไหนไม่รู้นะครับแต่ว่า ตัดคัดแล้วนะ หลักร้อยนะครับ เราดึงเอาตัวชนนะหลักร้อยสองสูตรดึงเอาตัวชนก็คือเลข ดึงเอาหนึ่งกับสองนะครับ ถ้ามันไม่มาก็ต้องขออภัย หลักสิบ หลักสิบนี่ ผมตัดศูนย์ออกนะ ตัดศูนย์นะครับ ดึง ตัวดึงก็คือ ดึงเลข แปดกับเก้า แปดเก้าหนึ่งสามนะครับหลักสิบ คือ เมื่อเอาเอาเอาเจ้าตัวเนี้ย ที่ว่า มันมันเดินสิบหน่วยนะครับเอาตัวนี้มาเทียบแล้ว แต่ว่ามันก็ ไม่ทุกงวดแต่จริงๆแล้วมันเดินที่สิบหน่วยดีมากนะครับ มาแค่สิบกับหน่วยสิบกับหน่วยอย่างเงี้ย หกหกห้าอย่างงี้มันก็มาด้วยกันก็มีนะครับมีงวดนี้มันที่ว่ามันเป็นอะไรอ่ะ มันได้ศูนย์ ศูนย์หนึ่งห้ากับ สองสามสี่ซึ่งตัวเลขมันไม่ชนแต่มันก็เข้าที่หลักร้อยกับหลักสิบ มันมันไม่มาหลักหน่วยให้ นะครับมัน หลังจากนั้นมันก็อ่าเนี่ยหกเจ็ด หนึ่งกับสองสามสี่มันไม่ชนมันออกก็ออกสองหนึ่งนะ แล้วก็อันนี้ชนสี่นะครับออกที่สี่สาม อันนี้ชนที่เลขหกออกที่หกสาม สองเจ็ดแปดสองกับเก้าศูนย์หนึ่ง ไม่ชนนะครับมันออกสองศูนย์เก้ามาครบสามตัว งวดที่ผ่านมามันก็ไม่ชนนะครับ สี่ห้าเก้ากับ อ่าชนอยู่ อ่าชนที่เลขเก้านะครับ มันได้สี่ห้าเก้ากับเจ็ดแปดเก้ามันออกเจ็ดเจ็ดเก้านะครับอันนี้มาสองตัวอันนี้มาสองตัว วันนี้มันเป็นอย่างนี้ สามสี่แปดกับเก้าศูนย์หนึ่ง ถ้าจะเอาไปชนนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันมันมันเดินสิบหน่วยใช่ไหม ผมก็เลยดึงดึงแปด ดึงเก้า ดึงสามดึงหนึ่งมานะครับ แปด เก้า สาม หนึ่งนะครับเพราะว่าเขาเดินอยู่สิบหน่วย ก็เลยดึงมามานี่นะครับ หนึ่งเก้าแปดสามใช่ไหมหลักสิบนะครับดึงหนึ่งเก้าแปดสาม มาไว้มาไว้ที่หลักสิบ หลักร้อยเราดึงมาแค่หนึ่ง ใช่ไหมหนึ่งกับสองนะครับหลักร้อยดึงแค่หนึ่งกับสอง แล้วก็หลักสิบยังคงหลายตัวหน่อยเพราะว่าไม่รู้จะไม่รู้จะเลือกเอาตัวไหนเพราะว่ามันไปชนอยู่ <coughs> หลักสิบโดยตรงด้วยก็คือ สามแปด สามแปดเก้าศูนย์หนึ่งแต่ศูนย์ตัดทิ้งตัดทิ้งดึง สาม แปดเก้าหนึ่ง นะครับดึงสามแปด สามแปด เก้า หนึ่งมา ไว้ที่หลักสิบนะครับ แล้วก็มันมีอีกสูตรหนึ่ง ที่ว่าผมทำให้ดูแล้วมันมันส่วนใหญ่มันจะเป็นสูตรง่ายๆนั่นแหละนะ เนี่ย มันจะชนที่หกกับเจ็ด หกกับเจ็ด ห้า หก เจ็ดแล้วก็ไออีกสูตรหนึ่งมันได้แปดกับสาม นะครับ สูตรนี้มั้งสอง สองเป็นหก หกบวกสองเป็นแปดได้แปดกับสามตัวนี้ สูตรหนึ่งมันก็ใช้พันบวกหน่วย นะครับพันบวกหน่วย เนี่ย สองบวกสองเป็นสี่ หกบวกสี่ เป็นสิบได้ศูนย์กับหนึ่งอย่างนี้ เจ็ดบวกหนึ่ง ได้แปดกับเก้ามันก็ออกแปดสี่สาม เก้า บวกสามเป็นสองได้สองกับสามมันออกหกสาม เจ็ดบวกสามเป็นศูนย์ได้ศูนย์กับหนึ่งมันออกศูนย์ ศูนย์ เก้า ศูนย์บวกเก้าได้เก้าได้เก้ากับศูนย์มันออกเจ็ด เจ็ด เก้าวันนี้ เก้าบวกเจ็ดเป็นหกได้หกกับเจ็ดเด่นหกกับเจ็ด แล้วก็อีกสูตรหนึ่ง ใช้ สิบบนบวกหน่วยบนนะครับอย่างเจ็ดบวกเก้าเท่ากับหกอย่างเงี้ยมันห้าหกเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ห้าหกเจ็ดก็น่าจะติดก็เลย แล้วมันมาไอ้ห้าหกเจ็ดเนี่ยมันมาติดอยู่หลักหน่วยบนนะครับห้าหกเจ็ดเนี่ยมันมาติดอยู่หลักหน่วยบนโดยตรงนะครับ เราก็เลยต้องจับแบบนี้เนี่ยห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ด นะครับ มาติดอยู่ที่สิบหน่วยบนนะ คือถ้าอย่างน้อยๆนะไม่ตรงผมก็ว่าน่าจะน่าน่าจะโดนโต๊ดอยู่หรอกนะ นะครับแต่มันจะมาคู่ไหนแค่นั้นนะถ้าเกิดว่าผมตัด อาอาจจะตัดผิดหรือเปล่านะครับ อาจจะตัด ให้ผิดหรือเปล่าก็ ให้พี่น้องพิจารณาดูนะครับ ทั้งหมดยี่สิบสี่ชุด คิดว่าตรงนะถ้าไม่ตรงก็ อย่างน้อยๆก็น่าจะโดนโต๊ดแหละนะครับ นะ ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะครับหรือว่า เอาไปชนกับอาจารย์ท่านอื่นดูนะครับหรือว่าชนกับเลขพี่น้องนะหาตัวตัดดู หรือว่าหลักร้อยถ้าพี่น้องคิดว่าไม่ใช่ ตัวชนมันไม่มาไม่ไม่เป็นหนึ่งกับสอง มันก็อาจจะเป็นหกกับเจ็ดเพราะหกกับเจ็ดงวดนี้เด่นนะ หกกับเจ็ดเห็นไหมสามสามก็อยู่หลักร้อยแต่สามเราเราไม่ไว้หลักร้อยไงสาม มันมันมัน เด่นอยู่ที่หลักสิบเพราะฉะนั้นไม่ไม่ตรงก็น่าจะโต๊ดไม่โต๊ดก็ตรงนะน่าจะให้มาให้เห็นนะครับ ไอ้ห้าหกเจ็ดก็จากหลายๆสูตร แล้วมันมันมาตรงอยู่หลักหน่วยเราก็เลยเอาต้องเอามาไว้ที่หลักหน่วย นะครับ เอ่อแล้วก็มีอะไรอีก นี่เป็นตัวเด่น ถูกชน อืม เดี๋ยวเดี๋ยว ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งโอเค พวกนี้มีนะห้าหนึ่งหกหนึ่ง เนี่ยแถวนี้มีอยู่ในสูตร โครงสร้างนะครับ เก้าห้ามีไหมมีเก้าหกมี เก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดมีแปดล่ะ แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด ห้า แปดเจ็ดแปดห้าแปดหกเออแปดห้าแปดหกแปดเจ็ดมีแต่สาม ถ้าสามมามันมันจะมีแค่ มันจะไม่มีสามหกสามเจ็ดนะ ที่ดูจากอ่าไอ้เจ้าชุดโครงสร้างนี่ไม่มีสามหกสามเจ็ดมันจะมีแค่ชุดสามห้า จะมีแค่ชุดสามห้านะครับ มันจะเป็นหนึ่งสามห้ากับสองสามห้า ที่มีในในชุดโครงสร้างนะแต่ว่า ในเมื่อเลขตั้งยี่สิบสี่ตัว จะตัดเอาแค่สองตัวอย่าตัดเลย เออจะตัดได้แค่สี่ชุดก็คือสามหกสามเจ็ดเนี่ยหนึ่งสามหกหนึ่งสามเจ็ดสองสามหกสองสามเจ็ด สี่ชุดเองก็ไม่ต้องตัดแต่ที่ผมขีดไว้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ตัวเน้นนะแต่เขามีในชุดโครงสร้าง ครับที่เหลือนี่มีหมด ไม่มีไม่มีไอ้ตัวเจ้าตัวเนี้ย เดี๋ยวผมขีดออกอย่างนี้ได้ไหม แต่ไม่ต้องตัดนะแต่เขาไม่มีในชุดโครงสร้างที่เหลือนี่มีหมดนะครับ ที่เหลือนี่มีหมดอยู่ในชุดโครงสร้างมีหมด นะครับ แต่ถ้าสามมามันมีแค่สามห้าไงมันไม่มีสามหกสามเจ็ดนะครับ มีไหมมีตัวชนไหมหรือคิดว่าจะจะติดให้เห็นสักชุดไหม นะครับ สามตัวบนนะ แล้วก็ อืมไอ้เจ้า สามสี่แปดหนึ่งสองหก อืม เดินตั้งแต่งวด หนึ่งหนึ่งหก นี่นะครับสูตร ไอ้เจ้า ที่ว่าได้สามสี่แปดเนี่ยมันเป็นเลขสามตัวเนี่ยตัวนี้ <coughs> นี่ผมทำไว้นะ มันจะเป็นอย่างนี้ใช้ตัวเนี้ยบวกกันนะครับสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกห้าเป็นเก้า เก้าก็ เพิ่มหนึ่งเป็นศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ได้เก้าศูนย์สี่อย่างนี้นะ ศูนย์เพิ่มเป็นหนึ่งหรือว่าศูนย์จะเอาเลขกับตัวแทนก็ได้ศูนย์กับห้า แปดกับสาม สองกับเจ็ด สามกับแปดอย่างเงี้ยมันได้สามสี่แปด สามแล้วก็สี่ สามก็เป็นเลขตัวแทนนะ น้องลองทำดูนะครับห้าบวกห้าเป็นสิบได้ศูนย์ ศูนย์บวกแปดได้แปด แปดก็เพิ่มเป็นเก้า เก้าเลขตัวแทนก็คือเลขสาม ตัวแทนหรือว่าแปดบวกห้าของที่มันก็คือเลขสามอย่างนี้แหละหรือว่าจะเอาเก้าบวกสี่อย่างนี้ก็ได้นะครับซึ่งงวดนี้มัน ได้เลข สามสี่แปด นะ สามสี่แปดตัวนี้มันน่าจะติด สิบหน่วยให้เห็นนะครับเนี่ย ได้เก้าอย่างเงี้ย เก้าหลักสิบศูนย์หลักสิบ สามหลักหน่วย สามหลักสิบสี่หลักสิบหก หลักสิบศูนย์หลักสิบ สองหลักหน่วยห้าหลักหน่วย สองหลักหน่วยมีศูนย์วันนี้ ไปหลักร้อยครั้งหนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง ออกสองสองหนึ่งได้สี่ออกสี่สาม แล้วก็มาเป็นอะไรเนี่ย อ่าหนึ่งสองหก หนึ่งเนี่ยไอ้เจ้าหนึ่งสองหกก็คือวันนี้ หนึ่งสองหก หนึ่งสองหกเขาออกแปดหกสามก็เขายังเดินสิบหน่วยใช่ไหม อยู่ไม่อยู่สิบกับหน่วยแล้วก็มา สองศูนย์เก้าเนี่ยสอง ศูนย์ เก้าอย่างเงี้ย มาครบ วันนี้เป็น เจ็ด เจ็ด เก้านะครับ แล้ววันนี้มันเป็นสาม สี่ แปดกับเก้า ศูนย์ หนึ่งนะลองพิจารณาดูนะครับ ก็โอเคนะเอา เอาสามตัวบนนะครับมา อันนี้ก็แล้วแต่ดวงของพี่น้องจะจะ <coughs> ตัดนะครับว่า แล้วแต่ดวงของพี่น้องจะชอบคู่ไหนนะถ้าให้ซื้อหมดสำหรับนักนักลงทุนก็ โอเคนะนักลงทุน แต่ท่านไหนที่ไม่มีทุนก็ต้องเลือกเอาคู่ใดคู่หนึ่งนะครับ ชอบแปดเอาแปดชอบเก้าเอาเก้านะ ชอบหนึ่งเอาหนึ่งอย่างนี้ไม่ยากนะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะคลิปหน้า ก็น่าจะสรุป เป็น สองตัว นะครับ อันนี้สามตัวบนนี้เอามาประกอบให้ดูเฉยๆว่าเออความน่าจะเป็นซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้นะ แต่ชุดสองตัวบนสองตัวล่างนะครับจะมาสรุปแล้วก็มาเน้นให้นะครับสำหรับคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ